เปิดภาพล่าสุดกระต่ายพรรณนิภา อวดลุคใหม่โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว น่าหวงมาก ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ กระต่ายพรรณนิภาได้อวดลุคใหม่โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างกระต่ายพรรณนิภา นักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงจากการร้องเพลงลูกทุ่งอินดี้โด่งดังมากมาย อาทิ สันดานเก่า สันดานใหม่ เจ็บคอ หัวใจหนูว่าง และอื่นๆอีกมากมาย เมื่อเธออายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันเธอทำงานเป็นรองผู้จัดการในร้านอาหารจวดจ้าดสตูดิโอ บริเวณที่ทำการของค่ายเพลง และศิลปินในค่ายในบริเวณจังหวัดเลย และจังหวัดใกล้เคียง และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของกระต่ายพรรณนิภา อวดลุคใหม่โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว น่าเป็นห่วงมาก งานนี้เธอจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเนื้อหาสาระดีๆ ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ